นิมิตได้จอยศิริลักษณ์เปิดไพ่ไม่เก็บค่าครูเชื่อมจิตสื่อได้ถึงหลวงพ่อโต เป็นนางเอกระดับตำนานที่หันหน้าเข้าสู่ทางธรรมอย่างเคร่งครัด จนมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตสำหรับจอยศิริลักษณ์ผ่องโชค ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้มาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มของพิธีกรตัวแม่ หนูแหม่มสุริวิภาหลังผันตัวเป็นมือใหม่เปิดไพ่ทาโร่และคอยไลฟ์สดให้คำชี้แนะทางช่องทางโซเชียลส่วนตัว พร้อมกับเล่าเรื่องเหลือเชื่อส่องพระจนเชื่อมจิตสื่อถึงพระอาจารย์ดังได้อีกด้วย เริ่มมาเป็นหมอดูเปิดไพ่จริงจังได้ยังไง หนูใช้สมาธิในการดูจริงจังแต่ไม่ได้ทำเป็นอาชีพจริงไม่ได้เปิดไพ่ส่วนตัวหรือดูเป็นอาชีพอะไร ไม่เก็บค่าครูส่วนเรื่องที่จะดูให้คือแล้วแต่เราสะดวกเราก็จะเปิดไพ่ดูให้นะ ตามโซเชียลส่วนตัวของเราทำไมถึงเลือกดูเป็นไพ่ทาโร่ต้องบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหัวเราะย้อนกลับไปน่าจะเกินห้าปีนะคะเคยฝันฝันดีมาก ฝันเห็นภาพสวยงามมากๆเป็นเรื่องที่แปลกตามากไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราเจอ หรือเราจะมี memory อยู่แบบนั้นเห็นเป็นภาพเรือสำเภาสีทองสวยมาก มีบอลลูนลอยอยู่บนท้องฟ้าที่มืดมากแต่เรือลำนั้นสว่างสีทองสุดๆสวยงามเลย แล้วก็รู้สึกฝันดีและรู้สึกว่าอยากซื้อไพ่ทาโร่จังเลยตอนนั้นไปห้างแล้วห้างก็จะปิด แต่อยากซื้อจนตัดสินใจซื้อเลยก็เอามาเปิดเปิดจะบอกว่าไพ่ทาโร่เวลาซื้อเขาจะไม่ให้ดูข้างในก่อน คิดว่าเหมือนไพ่เลือกเราด้วยในกล่องมันจะมีภาพต่างๆเห็นว่าเป็นแนวไหนแต่เราไม่เห็นทุกใบในนั้น พอกลับมาเปิดปุ๊บภาพแรกที่เปิดมากลายเป็นภาพที่เราเห็นในฝันเป็นรูปเรือสำเภาตามนั้นเลย เลยเริ่มคิดแบบเชื่อมโยงแล้วว่าหรือมันจะมีอะไร หลังจากนั้นทำยังไงต่อทำไมถึงเชื่อเรื่องนี้ ก็อ่านความหมายในไพ่เป็นภาษาอังกฤษสื่อความหมายว่าให้เป็นแสงสว่างให้คนอื่น เลยรู้สึกว่ามีอะไรแน่ๆเลยเริ่มอ่านอ่านตอนแรกคิดว่าเราก็เป็นคนอ่านหนังสือเยอะเหมือนกันแต่ทำไมไม่เข้าหัวหรือจะฟุ้งๆคาใจมากกับการที่อ่านแล้วจำไม่ได้เลยไปกราบพระอาจารย์ที่นับถือที่เชียงราย เลยบอกท่านถ้าหนูฟุ้งให้บอกหนูเลยตรงๆหนูจะได้หยุดไม่สนใจแล้วท่านเป็นพระวัดป่าปฏิบัติธรรมเคร่ง ท่านนั่งสมาธิและยิ้มแล้วบอกทำได้นี้แต่หนูบอกอ่านแล้วไม่รู้เรื่องเลย ต้องไปโรงเรียนไหมท่านบอกไม่ต้องเดี๋ยวสวดให้หนูเลยว่าให้ท่านเบิกเนตรให้หน่อย หลังจากนั้นดูได้เลยดูได้เองยังไงก็ไม่ทราบไม่รู้จะอธิบายยังไง คือหนูดูแบบไม่มีตำราอะไรพอเริ่มดูให้เพื่อนคนใกล้ชิดคนรอบข้าง เขาบอกสิ่งที่เราแนะนำเขารู้สึกดีขึ้นเขาสบายใจขึ้นเราก็ไม่รู้อะไรดลใจ หลังจากนั้นเริ่มเข้าไลฟ์บอกจะดูดวงให้จริงๆไม่มีสูตรอะไรหรอกแค่คิดว่าถ้าเราเห็นของใคร หรือสัมผัสใครก็ให้พิมพ์มาถามแล้วหนูก็อ่านตามไพ่ฉะนั้นการอ่านตามไพ่มันจะใกล้เคียงกับคุณหรือไม่ อันนี้คุณรู้อยู่ของคุณอยู่ที่คุณรู้ว่ามันเป็นประโยชน์ก็เก็บไป ล่าสุดเห็นว่าไปส่องพระถึงขั้นเห็นเป็นเนื้อหนังมังสาของพระเลย ไม่รู้ว่าส่องเป็นหรือไม่เป็นแต่เป็นคนชอบส่องพระที่จริงไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง มันแล้วแต่ความเชื่อตอนนั้นมีพี่ที่รู้จักเขาบอกลองส่องให้หน่อยเห็นอะไรบ้าง จอยบอกส่องไม่เป็นนะพี่เราเห็นอะไรยังไงก็พูดไปแบบนั้นเสร็จแล้วจอยก็ส่องไปที่องค์หนึ่ง เป็นพระอาจารย์โตนะคะพอส่องไปจอยเห็นเป็นเนื้อหนังจีวรจริงๆ จอยตกใจคิดว่าตัวเองคิดไปไกลหรือเปล่าแต่เคยมีพระอาจารย์เคยบอกว่ามีอะไรไม่ต้องสงสัย เราก็เลยรู้สึกว่าต้อง balance เวลาเห็นอะไรที่เป็นสิ่งดีสิ่งมงคลเราเชื่อเราสบายใจก็รับไว้ เห็นมาแล้วสองครั้งเป็นสมเด็จอาจารย์โตทั้งสองครั้งครั้งแรกเห็นจากส่องพระครั้งหลังเห็นจากการไปไหว้พระกราบพระเงยหน้ามาก็ตกใจเหมือนเห็นเป็นเนื้อหนังรู้สึกปิติจัง